ไอ้หยดเสกันหน้าเนาะเลือกเกินหยดอ่อนโดน ป่าไปเนาะนุ่มจีนตัวเดียว หยดช่วยช่วย วันนี้พี่หลวงจงได้นุ่มจีนมาตำน้ำแกง ครับวันดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้มากินนุ่มจีนกับพี่หลวงจงว่าพี่น้องวันนี้พี่หลวงจงตำน้ำแกงปลาเล่ตาพี่หลวงจงพูดเปล่าร่องน้อยเลยปลาแดงเล่ตากับยวบยวบเลยพี่น้องอืมอ่า แล้วก็มาเล่พี่หลวงจงยำโลกอพี่ซอยหัวห้อมดีปรีไปกับแล้วก็ หัวเตรียมดองกันกับเล่ตา แล้วก็มาเล่ปักนอกอ้องพี่หลวงจงนะกับพี่หลวงจงได้หยดเจ้าอมแล้วก็หยดตาเป็ดตาเกยกับแล้วก็หยดตำมั่งกับแล้วก็หยดแสพี่น้องอ่ากล้วยจ้ามกองกับหยดจิ้งพี่น้องเออแล้วโหลกโป๊ะกับแล้วหลงเนียงซามานกับม่านไตโกนนั่นพี่หลวงจงไปเก็บมาครับแล้วก็ต่อพี่น้องเออไม่ต้องพูดได้มากับมาแต่กับกินนุ่มจีนกับพี่หลวงจงว่าเดี๋ยวพี่หลวงจงราดน้ำแกงก่อนนะครับวันนี้พี่หลวงจงหนังเตะน้ำพี่น้องเออบรรยากาศดีอย่างแรงครับอืม ราดไปเลยครับราดได้เล่นเลยพี่น้องเออ ก้นจ้าเล่ตำตายมาลาวนี่ครับน้ำแกงอย่างร้อนเลย เล่แต่พี่น้องนี่ อือหือ บ้านเลยพี่น้องจัดเจนเลยพี่น้องเอ้ยอวบยวบพี่น้องปักนอกการลุยวันนี้ อือหือ ลูกโป้ครับ ตาเป็ดตาไก่กับ อือหือ อือหือ หยดเสครับ อือหือ
เอาพี่หลวงกินอะไรอัน
โอ้ โอ้พี่หลวงกินนมจีนน้องมาถ้ากินนมจีนกับพี่หลวงว่า
อ๋อพอดีเลยน้องเอาตอบมากว่าพี่หลวง
โอ้เออขอบคุณมากขอบคุณมาก ไอ้ยาปักนอกกับยังกะลุยอันนี้หลวงเนี่ยไงได้มินมินเป้เลยวันนี้กัน
อ๋อ เรียนพี่หลวงจงกล้องจอบกล้องมินมินแรงอ่ะพี่หลวง
โอ้พี่หลวงใจตัวนี้เลย เล่นในแกงเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเจย
ไอ้ร้อยพี่หลวงใจร้อยอันที่ไม่กลัวเลยกับความมินเดิน
โอ้พี่หลวงจงใจยาที่ควันเออเบอรี่เลยน้อง เดี๋ยวต่อเดี๋ยวโอ้ไปใจจากคิดแต่ขอบคุณน้องนัทนะกับที่ตรงยาที่ควันหมายพี่หลวงจงแปลงควันกับโปพี่หลวงจงเวลากินข้าวกันพี่น้องเออพี่หลวงจงจะนอกก้องมินมินเพ่ครับ
โอ้
โตมั่งจะอมมั่งแล้วหลงเนียงตรามันมั่งพี่น้องอ่อนโยนต่อควันและเงือกกับลดการสะสมของกราบแบคทีเรียครับแล้วก็ลดกลิ่นกลิ่นปากกันพี่น้องเออช่วยให้ลมหายใจสดชื่นพี่น้อง
โอ้ว่าไรพี่หลวงไม่กลัวเลยกับกล้องมินมิน
อ๋อนี่แหละพี่หลวงจงใจตัวนี้น้องเอออืม
น้องน้องก็ทางอันที่พี่หลวง
อ๋อเอาเลยเอาเลยเอาไปตั้งจ้องเลยเอาไป
กล้าก็คุณกาพี่หลวง
อ่าแล้วมากินนมจีนกับพี่หลวงตา
ไม่เอาแล้วพี่หลวงตามไปเลย
อ่ากับพี่หลวงจงจัดการก่อนแล้วอัน
กา
ใจไม่รู้น้องเจ้านู่น้ำแกงนุ่มจีนกับบือเล่ตอนนี้หยวบหยวบเลยไม่กินไอ้ไม่ได้ทำปรือพี่หลวงแต่ทวนก็ได้ อืมต่อครับ หยวบหยวบเลยพี่น้องเออ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที่พี่หลวงจงก็ควักติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ยศแสครับ ลองเล่ยำก็ขอจะฮิตกับ อืมอืม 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 ได้แรงพี่น้องเอ้ย ยอดจ่าอมกับพี่น้อง ขอบคุณน้องนัทนะครับที่ตรงยาที่ควันเออเบอรี่มาให้ปีล่วงจงแปลงนะครับพี่น้องเออจัดปากสดชื่นเลยครับดับกลิ่นปากได้ดีพี่น้องเออ ลูกเนียงกระมันครับ แกก็เขาเองไว้เขาเองไว้เขา